นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสินค้าเมื่อกี้น่าใช้ไหมครับ
น่าใช้
น่ากินไหมครับ
น่ากิน
จุลินทรีย์กินไหมครับ
ไม่กิน
พักไว้นะครับสินค้าทางการเกษตรให้การเกษตรกินไปนะครับเราอย่าไปแย่งเขากินนะครับ ก็เปิดตัวอีกเยอะแยะมากมายเนาะ5รายการวันนี้นะครับรวมๆแล้วสินค้าบริษัทเราก็รวมๆตอนนี้เข้า40รายการเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำไมต้องเป็น Ultimate Y ที่3คือ Timing Timing คืออะไรครับ
จังหวะเวลา
ระยะเวลาจริงไหม วันนี้ทุกท่านนะครับอยู่ในห้องที่ Timing Ultimate Anniversary เนี่ยครับ2ปีเองนะ ก็คือเพิ่ง2ปี ดีไหม
ดี
ถ้าวันนี้ทุกท่านมาปุ๊บแล้วเห็น Ultimate ฉลองครบรอบ14ปี เป็นไงครับ ถามว่าทำได้ไหมก็ยังทำได้แต่ผมคิดว่า2ปีก็น่าจะเปิดโอกาสได้มากกว่าจริงไหมครับนะฮะ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปก็คือเรื่องของ Hybrid Platform นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ Income ก็คือรายได้แล้วก็ Reward นะครับก็คือทริปต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราด้วยนะครับคำถามคือทำไมต้องให้ผู้ประสบความสำเร็จมาแชร์ บางคนบอกไปฟังที่ไหนเซ็งจังเลยมีแต่ผู้ประสบความสำเร็จมาแชร์ หรือว่าเราอยากเห็นดีไหมครับเดี๋ยวเราเชิญคนล้มเหลว18คนมาแชร์พวกเราฟัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการล้มเหลวนะครับคงไม่มีใครอยากฟังคงไม่ได้มีใครอยากจะฟังความล้มเหลวเพื่อที่อยากจะไปล้มเหลวจริงไหมครับทุกคนอยากสำเร็จไหมครับ
อยาก
ใครอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับขอมือนะครับ เราก็ควรจะฟังคนสำเร็จจริงไหมครับฟังว่าเขาคิดยังไงทำยังไงแล้วเขาใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับโอเค
ค่ะค่ะ
ขอลงในส่วนของ Hybrid Platform แล้วกันนะครับวันนี้ครับ Ultimate Innotech ของเรานะครับถ้าคุณเข้ามาทำธุรกิจ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยครับตอนนี้ มันมีทั้งหมด3ช่องทาง ช่องทางเดินตรงไปข้างหน้านะครับ ธุรกิจเครือข่ายรู้จักไหมครับ
อยาก
ธุรกิจ MLM รู้จักไหมครับ แปลว่าอะไรครับ บางคนบอกว่า MLM คือมันหลอกมึง ไม่ก็มึงหลอกมันเนี่ยสักคนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับธุรกิจผมว่าอยู่ที่คนทำมากกว่านะครับ ธุรกิจ MLM ก็มีข้อดีนะครับหรือถ้าบางคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเบื่อแล้วคุณก็อาจจะต้องไปที่ในส่วนของ ยิงแอดโฆษณาจริงไหมครับ บางคนไม่ได้ทำ MLM แล้วแต่ก็พยายามเลือก ธุรกิจที่เฮ้ยเข้าไปทำหรือทำสินค้าแล้วก็ยิงแอดโฆษณาออนไลน์ได้ขอมือหน่อยครับใครที่นี่ยังไม่เคยทำยังไม่เคยเสียค่าโฆษณาใน Facebook บ้างเลยขอมือหน่อยได้ไหมครับ พวกเรายัง virgin มากๆใช่ไหมครับในวงการออนไลน์นะครับเดี๋ยวเรามา ใช้เครื่องมืออันนี้แล้วกันนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกรู้สึกว่าเฮ้ยยิง ad ฉันไม่มีทุนน่ะไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือว่าเขาทำไประยะนึงแล้วเราทำไม่เป็นนะครับเทรนด์ยุคสมัยนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนที่เรียกว่า live commerce จริงไหมครับ live commerce แค่คุณมีความกล้าไลฟ์ Facebook ไลฟ์ใน TikTok ต่างๆนะครับคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว แต่วันนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องเลือกครับถ้ามาอยู่ใน Ultimate Innotech เพราะทุกๆอย่างนะครับเรารวมไว้ในที่เดียวกันแล้วครับเราเรียกระบบนี้ว่า Hybrid Platform ครับ
โอ้ย ตกใจ
โอเค ผมขอไป ทีละอันเลยแล้วกันนะครับทีละแพลตฟอร์มเลยนะครับผมไม่ได้ลง
ตกใจ
detail ในส่วนของหัวข้อทั้งหมดนะครับหลายๆท่านคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับหรืออ่านนี้ได้นะครับธุรกิจ MLM ข้อดีมีเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างที่พวกเราเคยรู้มีคนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายจากการใช้ธุรกิจนี้นะครับ เรามาคุยข้อเสียดีกว่านะครับเดี๋ยวฟังเดี๋ยวพูดมาแต่งานนี้พูดแต่ข้อดีข้อดีไม่เห็นพูดข้อเสียเลยงั้นเดี๋ยวเรามาพูดข้อเสียกันดีกว่านะครับ ธุรกิจ MLM มีข้อเสียไหมครับทุกคนว่า
มี
ประเด็นของธุรกิจเครือข่ายครับสิ่งที่มันเป็น pain point มากที่สุดจากประสบการณ์ของผมนะครับผมทำธุรกิจเครือข่ายมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 48 นะครับตอนนี้ก็กี่ปีแล้วครับ18 ปีผมยิงรวดเดียวเลยนะครับตั้งแต่ตอนเรียนปี 1พฤศจิกาปี 48 นะครับรวดเดียวเลยไม่เคยทำงานประจำเลยนะครับอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะครับทำเป็นตัวแทนเนี่ย15 ปีนะครับแล้วก็มาเป็นผู้บริหารนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไม่เก่งแต่จุดตายของเครือข่ายคือ ไม่มีคนจริงไหมครับ คุณชวนรายชื่อชวนรายชื่อชวนรายชื่อชวนไปชวนมาชวนไปชวนมารายชื่อหมด จริงไหม ยุคสมัยก่อนไม่ทำยังไงครับ list รายชื่อจริงไหมครับกระดาษใบหนึ่ง list ชวนเพื่อนชวนครอบครัวชวนคนอยากมีรายได้ชวนคนอยากดูแลสุขภาพก็ list อยู่อย่างเงี้ยครับเป็น10-20 ปีทั้งประเทศ list ไป list มาช่วงหลังๆเริ่ม list ได้ชื่อคนเดิมๆไหมครับ เราเคยชวนเพื่อนไหมครับ ชวนไปแล้ว7 ครั้งเคยไหมครับ ผมบอกกูเนี่ยโดนชวน7 ครั้งครับเราโดนชวนแบบบ่อยมากจริงไหมครับประเด็นก็คือว่า แพลตฟอร์มเดิมๆเนี่ยครับข้อเสียก็คือว่า รายชื่อมีจำกัด หาคนเพิ่มไม่ได้แต่วันนี้ครับใน Ultimate ของเราได้แก้ pain point ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราเนี่ยครับมีเทคนิคในการสอนหาคนในโลกออนไลน์แบบนี้ดีไหมครับ
ดี
ถ้าวันนี้คุณยิง ad โฆษณาแล้วมีคนทักหาคุณ inbox หาคุณนะครับทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับยิงโฆษณาคอนเทนต์มีคุณอ้อนเกวลินแล้วเราก็ยิง ad โฆษณาออกไปหาผู้คน 70-80 ล้านคนในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีคนทักหาเราเนี่ยครับทุกวันทุกวันเลยและพิมพ์หาเราว่าสนใจธุรกิจ สนใจครับสนใจค่ะ ดีไหม
ดี
ตื่นเช้ามาวันนี้มีคนสนใจธุรกิจเราในโลกออนไลน์2 คน คุยขอเบอร์โทรนัดหมาย อีกวันหนึ่งก็มีคนสนใจ3 คนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆคุณลองจินตนาการภาพดูนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยครับมีคนทักหาคุณเนี่ยว่าสนใจนะครับทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน เป็นระยะเวลา1 ปี คุณคิดว่าปัญหาเรื่องการหาคนไม่ได้ยังมีอยู่ไหมครับ
ไม่มี
จริงไหมครับหายไปแล้วนะครับนี่คือการใช้เทคโนโลยีนะครับเอามาปรับใช้กับองค์กรนะครับ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่านะครับแนว Ultimate ของเรานะครับเราก็ใช้กลยุทธ์เนี่ยครับเป็นหลักเลยนะครับยิง ad ออกไปแล้วก็เจอกับผู้คนขอมือหน่อยได้ไหมครับว่าใครที่อยู่ในห้องนี้มีส่วนร่วมหน่อยได้ไหมครับ
ปลุกอาจารย์หน่อยอาจารย์หลับ ปลุกอาจารย์หน่อยอาจารย์หลับ
ผมบอกอย่าไปยุ่งกูนะครับมาฟังเฉยๆนะครับยุ่งนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยยกแค่นี้ก็ยังดีนะครับผมก็จะรู้ว่าโอเคไม่อยากมีส่วนร่วมครึ่งหนึ่งนะครับ
หลับเมื่อกี้
ใครที่รู้จัก Ultimate จากการเห็น ad โฆษณาหรือว่ามาจากออนไลน์บ้างไม่ใช่แบบจากเพื่อนที่มาชวนเลยเป็นคนแปลกหน้าเลยขอมือหน่อยครับ โอ้โหเห็นไหมครับ 70% น่ะมาจากออนไลน์นะครับ สองนะครับบางคนบอกว่าแต่ฉันก็ยังไม่ชอบอยู่ดีอ่ะไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรเรามีทางเลือกนะครับแพลตฟอร์มที่2ที่เรามีก็คือยิง ad นะครับยิง ad โฆษณานะครับ ยิง ad โฆษณา pain point ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นโอ้แบบต้นทุนไม่ได้ต้องมีรายจ่ายอย่างอื่นก็ต้องไปส่งของเองนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้นะครับ Ultimate ของเรานะครับก็แก้ pain point ให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ เรามีคอร์สในการสอนให้ทุกท่านทำเป็นไม่ว่าจะเป็นคอร์สทางบริษัทนะครับไม่ว่าเป็นคอร์สของทางบริษัทหรือว่าจะเป็นคอร์สของทางกลุ่มของแต่ละท่านเองนะครับ ครู่นะครับ เรามีคอร์สนะครับที่จับมือทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัท training หรือเป็นทางกลุ่มของเพื่อนๆนะครับแต่ละกลุ่ม training นะครับซึ่งตอนนี้นักธุรกิจของเราเก่งๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับกำไรวันนึงเนี่ย1,000 2,000 3,000หรือบางคนเนี่ยกำไรวันนึงเป็นหมื่นบาทเนี่ยเยอะแยะมากมายสามารถที่จะ training ได้นะครับแล้วที่สำคัญคือเรามีสินค้านะครับมากกว่า30ตอนนี้ต้องพูดว่ามากกว่า40รายการละนะครับเรามีสินค้ามากกว่า40รายการครับที่ให้ทุกท่านนะครับเลือกได้บางคนบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้แบบมีเซ็ตตัวกระดูกเราไม่ถนัดในการแบบขายสินค้าตัวกระดูกเราอยากจะไปขายตัวกรดไหลย้อนได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับเรามีสินค้าเลือกถึง40รายการนะครับเนาะ แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของ การ training นะครับก็เลยนะครับที่ไปนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ นะฮะภาพบรรยากาศที่เรามีการ training ในบริษัท ที่แบบกลุ่มแล้วก็จัดสัมมนาทั้งในบริษัทนะครับที่ออฟฟิศเราสำนักงานใหญ่หรือว่าจัดที่แบบเป็น training สัมมนาทั่วไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราก็ยังมีในส่วนของที่เรียกว่าคอนเทนต์ต่างๆที่เราช่วย support ให้กับทางสมาชิกกับของเราทั้งหมดด้วยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ คนนี้ใครครับ ศิลปินเนาะพี่แมนการินนะครับก็ เราก็ทำคอนเทนต์ตรงนี้นะครับเพื่อให้คนเนี่ยรู้จักแบรนด์เรามากขึ้นให้เราได้ขายง่ายขึ้นนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวยูโควิวนะครับตัวดวงตานะครับ หรือคุณอ้อนนะครับคุณอ้อนเกวลินนะครับก็จะเป็นในส่วนของแป้งพีเทล่านะครับ นะฮะตรงนี้ก็ ถ่ายทำนะครับถ่ายทำปารีสเลยนะครับตรงนี้นะฮะ หรือเราก็จะมีแบบในส่วนของทางผู้นำของเรานะครับที่สินค้าเนี่ยครับก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยครับเราก็มีการทำ testimonial กับทางในส่วนของ อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยครับแม่ชนเนี่ยครับคนติดตาม1 ล้านคนเราก็ให้เขาลองใช้สินค้าแล้วก็ประทับใจมากเลยนะครับหรือว่าเป็นแบบผู้นำของเรานะครับที่เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ลองใช้สินค้าก่อนที่สินค้าจะออกจริงนะครับก็เห็นผลกันก่อนนะครับแล้วก็เริ่มทำการตลาดตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของที่เรียกว่า คอนเทนต์จากลูกค้าจริงๆนะครับที่ใช้สินค้าแล้ว เขาเรียกว่าอะไรครับสุขภาพดีขึ้นเนาะสุขภาพดีขึ้นหรือว่าแบบช่วยให้กับ คุณภาพชีวิตของคนในบ้านเขาดีขึ้นนะครับตรงนี้ ก็จะมีในสื่อก็จะมีในส่วนของสื่อนะครับในการ support นี้ทั้งหมดด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมอยากให้พวกเราได้ลองฟังประสบการณ์นะครับจากคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาเนาะซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์นะครับมีค่ามากนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยครับมูลค่าเนี่ยหลักล้านเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขากำลังจะแชร์ต่อจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยอดขายหรือกำไรนะครับโอ้โหแบบจับรายได้7หลักมาหมดแล้วนะครับก็ไม่ใช่ใครไปที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์พร้อมยังครับ พร้อมไหมครับ guest speaker พร้อมนะครับ <laughs> นะครับก็โปรไฟล์แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับเป็นนักวิจัยนะครับแล้วก็แบบการงานดีอยู่แล้วนะครับรายได้เงินเดือนเนี่ยเขาแบบ6หลักอยู่แล้วนะครับคำถามคือเขามองเห็นอะไรในธุรกิจ Ultimate บ้างแล้ววันนี้นะครับจากคนที่ไม่ได้ทำออนไลน์มาก่อนเลยจนวันนี้เข้ามาศึกษาใช้ระยะเวลาไม่ถึง1ปีนะครับสามารถสร้างรายได้เยอะมากๆเดี๋ยวอยากรู้ว่าเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาฟังจากปากของเขาเองแล้วกันนะครับยังไงขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณบอลลูนด้วยครับ